ออกมาเปิดใจและขอโทษเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับหนุ่มโอม ภวัตกับกรณีบูลลี่เพื่อนในอดีตรวมไปถึงประเด็นต้นสังกัดฟ้องแบรนด์สินค้าหลังจากที่แบรนด์สินค้าที่โอม ภวัตเป็นพรีเซนเตอร์นะคะออกหนังสือแถลงการยุติบทบาทนักแสดงหนุ่มออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าทำให้ครั้งนี้ค่ะหนุ่มโอม ภวัตเนี่ยได้บทเรียนราคาแพงอีกครั้งและต้องออกมาอธิบายเรื่องทั้งหมดรวมไปถึงประเด็นดราม่าและขอโทษแฟนคลับกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
โอมกล้องนี้ทีนะโอมหนึ่งสอง ทีนะคะหนึ่งสอง
พี่โอมกล้องพี่พีนะกล้องนี้นะหนึ่ง
สำหรับในกรณีนี้นะครับผมก็ขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้ ขอโทษจริงๆอีกหนึ่งครั้งนะครับคือเรื่องราวเป็นเรื่องราวตั้งแต่สมัยผมตอนที่ผมเรียนมัธยมต้น แล้วก็ ครับผมแล้วก็ตอนนั้นผมได้รับการลงโทษอย่างเต็มที่ที่สุดของทางโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วหลังจากที่มีกรณีนี้ขึ้นมาผมก็ได้ทำการทักไปติดต่อขอโทษเพื่อนที่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกันนะครับอีกรอบหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้เนาะครั้งนั้นดีกว่า
ครับผม
จนมาถึงเหตุการณ์วันนี้ทุกอย่างมันให้อะไรกับเราบ้างมันให้บทเรียนอะไร
โอ้ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นจนถึงเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่ผมจำไม่ลืมเลยครับคือเป็น จริงๆก็เป็นบาดแผลในจิตใจผมเหมือนกันที่ผมก็มีความละอายใจตัวเองที่ผมทำอะไรแบบนั้นลงไปตั้งแต่สมัยนั้นจนมาถึงวันนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นมาอีก ผมก็ ต้องขอโทษอีกทีนึงจริงๆจากใจจริงๆครับที่ เรื่องราวในอดีต มันสร้างบาดแผลให้กับเพื่อนรวมถึงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเรื่องราวครั้งนี้ผมได้เรียนรู้ถึง ไม่ว่าจะเป็นใครไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ปกติหรือไม่ปกติหรืออะไรก็ตามแต่ไม่มีใครควรโดนแกล้งหรือไม่มีใครควร เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกันเรื่องของรายละเอียดของเรื่องราวที่ทางค่ายประกาศไปอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆครับเพราะมันเป็นเรื่องของทางค่ายกับทางฝั่งนั้นแล้วก็เป็นเรื่องของคดีเป็นเรื่องของกฎหมาย ครับผมก็ให้ทางค่ายถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวให้ทางค่าย ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมให้จะดีกว่าครับตกใจมากครับแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับจริงๆแล้วครับเรื่องนี้ทางค่ายไม่เคยนิ่งเฉยเลยตั้งแต่วันแรกที่เกิดเรื่องทางผู้ใหญ่เรียกผมเข้าไปคุยเข้าไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดแล้วก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมาแล้วและผมได้รับการลงโทษทุกอย่างและถือให้ผมถือไว้เป็นบทเรียนรวมถึงผมโดนตำหนิโดนสั่งสอนโดน ว่ากล่าวตักเตือนอบรมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีจริงๆทั้งหมดทั้งมวลใดๆก็ตามเพื่อย้ำเตือนผมอีกหนึ่งครั้งครับผมคือไม่มีใครนิ่งนอนใจครับกับเรื่องนี้รวมถึงค่ายและรวมถึงตัวผมเองหรือแม้แต่ครอบครัวของผมด้วยซ้ำก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ครับขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบขอโทษแฟนๆที่ผมทำให้ผิดหวังหรือว่าต้องเสียใจในตัวผมรวมไปถึงขอโทษเพื่อนคู่กรณีหรือว่าผมอาจจะตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจในการกระทำตอนเวลาช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือใดๆก็ตามผมขอพูดตรงนี้ว่าผมย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้จริงๆสิ่งที่ผมทำได้คือผมเรียนรู้จากความผิดพลาดในตัวผมและทำตัวเองให้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตและผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีก แล้วก็ฝาก ขอบคุณกำลังใจด้วยครับ แล้วก็ขอโทษทุกคนจริงๆที่ทำให้ผิดหวัง แล้วก็เสียใจในตัวผมครับ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ